ราคาสุดพิเศษเลยนะครับ เพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเพียง 8,000 นิดๆตลอดสัญญา สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเซเว่นกอริลล่าคาร์นวนครนะครับ EP นี้นะครับเบนก็จะมาแนะนำรถยนต์ 5 ประตูนะครับที่ตอบโจทย์การใช้งานของหลาย ๆ คนนะครับกับเจ้า Honda Jazz gk 1.5V ปี 2020 คันนี้นะครับ บอกเลยว่าเครื่องยนต์นะครับ 1.5 ลิตร ขนาดกำลังพอดีเลยนะครับ แล้วก็ออปชั่นดีเยี่ยมแน่นอนครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ คันนี้กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมเรียบร้อยนะครับ ตัดกับตัวรถนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถคันนี้มากๆเลยนะครับ คันนี้นะครับไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ มีพร้อมติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนล้อนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขนาด 16 นิ้วนะ 10 ก้านนะครับลงตัวสุดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรมาให้บ้าง มาต่อกันที่ภายในของ Honda Jazz คันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้นะครับมีจุดเด่นนะครับที่เหนือกว่าคู่แข่งรุ่นอื่นๆ ก็คือภายในห้องโดยสารนะครับที่มีขนาดกว้างขวางนะครับ แล้วก็ระยะ headroom นะครับหัวถึงตัวหลังคานะครับ มีขนาดที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ที่บังลมด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ความสูงโปร่งนะครับ สามารถมองไปข้างนอกได้สะดวกสบายและชัดเจนมากขึ้น แล้วก็คันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ มาพร้อม multifunction เรียบร้อยแล้ว ระบบเปิดประตูนะครับ เป็นแบบ smart keyless นะครับแอร์เป็นแบบปรับมือแล้วก็คอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับ กว้างขวางและใหม่มาก มาต่อกันที่เบาะด้านหลังบ้างนะครับ กว้างขวางจริงๆนะครับ สามารถปรับพับลงหรือพับขึ้นก็สามารถทำได้นะครับ สามารถนะครับบรรทุกของหรือจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะนี่แบบนี้เลยครับ มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟรูปทรงสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมสวยงามแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลย เดิมๆทั้งคันนะครับและเบาะด้านหลังนะครับ สามารถปรับลงไปในระนาบแนวนอนแบบนี้ได้เลยนะครับเบนว่านะครับสามารถบรรจุสัมภาระทั่วไปนะครับ ในชีวิตประจำวันก็สามารถทำได้แบบจุจุจุกจุกแบบนี้เลยครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้นะครับ พาชมรถกันแบบจุใจแล้วนะครับคันนี้นะครับ ราคาสุดพิเศษเลยนะครับ เพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเพียง 8,000 นิดๆตลอดสัญญานะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับที่ 2.79%เท่านั้นนะครับ หรือลูกค้าจะเลือกเอาโปรช่วยผ่อนนะครับ 3,000 บาทนะครับ นานสูงสุดถึง 12 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ แค่นั้นยังไม่พอ คันนี้นะครับได้รับการตรวจนะครับ สภาพรถจาก Good Inspection Thailand นะครับทั้งโครงสร้างภายนอกและภายในมากกว่า 344 จุดนะครับ เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจนะครับว่ารถของเราได้รับประกันคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับมีรับประกันอะไหล่นะครับให้สูงสุดนานถึง 2 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่สนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมนะครับกอริลล่าคาร์นวนครนะครับคนไหนที่สนใจนะครับสามารถโทรได้เลยนะครับที่เบอร์ 0924478888 หรือว่าจะโทรหาเซเว่นโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ 091-317-6222 นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับฝากกดเป็นกำลังใจนะครับให้กับเซเว่นและก็เต็นท์รถของเรานะครับกอริลล่าคาร์นวนครนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับเช่นช่องทางเพจ Facebook นะครับกอริลล่าคาร์นวนครนะครับหรือจะเป็น TikTok กอริลล่าคาร์นวนครนะครับแล้วก็ช่องทาง LINE แอดนะครับ @กอริลล่าคาร์นวนครนะครับกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณสำหรับวันนี้นะครับเซเว่นต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ